เกสรตัวผู้นะครับ ลักษณะแตกออกจากกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับต่อก่อนที่เรา จะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกัน เช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา ชมนะครับการตากจันทร์ อินทผลัมนะครับเมื่อเราเก็บ จันทร์อินทผลัมนะครับเป็น จันทร์ตัวผู้นะครับ มาจากต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในกรณีที่มีถาดลักษณะแบบนี้นะครับต้องใส่ถาดแบบลักษณะแบบสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะสะดวกกว่านะครับเพราะว่าจันทร์นะครับ ยาวนะครับแล้วก็ อาจจะใหญ่กว่านี้นะครับสำหรับถาด อันดับแรกนะครับ เมื่อเราเอา จันทร์มานะครับใส่ถาดแบบนี้นะครับเราก็ ต้องแกะ กาบจันทร์ออกก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับในกาบจันทร์นะครับก็จะมีนะครับละอองเกสรนะครับท่านผู้ชมนะติดอยู่ ครับ ที่กาบจันทร์นะครับที่แตกออกนะครับท่านผู้ชม นะครับเราก็จะใช้แปรงนะครับ ออกจาก กาบจันทร์นะครับอันนี้ละอองเกสรนะครับท่านผู้ชมที่เป็นสีขาวนะครับ ต้องทำในที่ที่ไม่มีลมพัดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีลมพัดนะเขาก็จะพาละอองเกสรไปหมดนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ เราก็ทำให้ ดอกนะครับ เกสรตัวผู้นะครับลักษณะแตกออกจากกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับต่อก่อนที่เรา จะตัด เกสรตัวผู้นะครับ เราก็ ให้ดอกเกสรบานก่อนนะครับบานเต็มที่ก่อนนะครับค่อยตัดออกมาจากต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ นำนะครับ ถุงตะข่ายไนล่อนนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นถุงนะครับ ก็นำถุงห่อ จันอินทผลัมนี่นะครับ ถุงตะข่ายนะครับเพื่อป้องกันนะครับแมลงนะครับท่านผู้ชม ใช้ยางนะครับหรือว่าใช้เชือกรัด ปากถุงทั้งสองด้านนะครับ เพื่อไม่ให้แมลงนะครับเข้าไป ต่อยต้อมนะครับขโมย เกสรนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ไม่มีถาด สี่เหลี่ยมนะครับเพื่อที่จะรองรับจันนะครับเราก็ใช้กระดาษนะครับ กระดาษแผ่นใหญ่หน่อยนะครับท่านผู้ชม ครับ กระดาษนะครับต้องไม่มีหมึกพิมพ์นะครับท่านผู้ชมที่เป็นสารเคมีใดๆนะครับ สะอาดแบบนี้นะครับเป็นกระดาษสีขาวนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ทำเหมือนกันนะครับกับ ในกรณีที่มีถาดนะครับเราก็แกะออกนะครับ แกะกับจันออกก่อนนะครับครับ ก็จะมีนะครับละออง เกสรนะครับติดอยู่ด้านในนะครับ ครับละอองเกสรนะครับที่ติดอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่แห้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เป็นก้อนๆยาวๆเล็กๆนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับกับ ทำให้ ดอกเกสรนะครับแตกออกลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ท่านผู้ชมก็จะมองเห็นนะครับ ดอกเกสรนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับเหมือน แป้งหรือว่าคล้ายแป้งนะครับ เป็น ลักษณะสี ขาวนะครับ อมเหลืองนิดๆนะครับ จะไม่เป็นสีขาวเหมือนแป้งนะครับ นะครับจะออกลักษณะ นะครับ ออกขาวอมเหลืองนิดๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ใช้กระดาษแผ่นใหญ่หน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับพับกระดาษด้านหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้นะกรองเกสรนะครับ ปลิวไปหรือว่า หกลงพื้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใช้ ถุงนะครับ ตะข่ายนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ใส่ จันนะครับที่ เราต้องการที่ตากนะครับ ใส่เข้าไปในถุงนะครับก็ใช้เชือกรัด ก็ทำเหมือนกันนะครับกับ ในกรณีที่มีถาดรองรับนะครับ สำหรับสองจานนี้ก็ใช้กระดาษนะครับรองรับ นะครับชม เมื่อเราห่อถุง ตะข่ายนะครับเพื่อป้องกัน แมลงนะครับเข้าไปขโมยเกสรนะครับท่านผู้ชม เราก็จะมาตากไว้ใน ที่โล่งนะครับ ไม่มีแดด ส่องถึงนะครับท่านผู้ชม ก็จะตากไว้ลักษณะแบบนี้นะครับประมาณ สองวันนะครับท่านผู้ชมครับ สองถึงสาม วันนะครับ ก็ปล่อยให้ รองเกสรแห้งก่อนนะครับแต่ว่าเราตากไว้ในร่มนะครับท่านผู้ชม ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับไม่ให้ถูกแดดนะครับ อาจจะถูกแดดได้นะครับในช่วงแดดอ่อนในช่วงเช้านะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสองโมงเช้านะครับก็จะตากไว้ประมาณ สัก หนึ่งชั่วโมงหรือไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นเราก็จะมาตากไว้ที่ร่มแบบนี้นะครับ ครับ สองถึงสามวันนะครับค่อย เอารองเกสรนะครับที่อยู่ในถาดนะครับแล้วก็อยู่ในกระดาษนะครับ นำไปเก็บนะครับท่านผู้ชมในตู้เย็นในช่องธรรมดานะครับ ก็จะได้เกสรที่มีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อนำไปผสมกับ เกสรตัวเมียก็ ติดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะติดดีกว่านะครับที่นำไป ตากแดดจะจัดนะครับท่านผู้ชมอาจจะทำให้ เกสรตัวผู้ตายได้นะครับถ้านำไป ตากแดดจะจัดนะครับท่านผู้ชม ครับ เป็นหลายชั่วโมงนะครับเป็นเวลาหลายชั่วโมงก็จะทำให้รองเกสรนั้น อาจจะตายหรือว่าอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ การ เก็บเกสรตัวผู้นะครับนำมาตากนะครับ ควรจะทำอย่างไรนะครับก็ ทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าใส่ถาดนี่ก็จะดีหน่อยนะครับ ถ้ากรณีไม่มีถาดนะครับก็ใส่กระดาษรองแบบนี้นะครับ ก็ได้ทั้งสองแบบนะครับ แล้วแต่จะสะดวกนะครับท่านผู้ชมก็นำไปปรับใช้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ขอสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกใจครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ